มาสุงกาปีดาเจ้าคือเมืองสนอยไตทั้งหลายทบ San Pai Mung ปกเสือตื่น ในวันที่สิบสามเดือนธันวาคมปีคริสต์ สองแห่งสาวค่ะ วันไรมาโทรพันมาตรงตักกันดังของ YouTube เที่ยงวันหนึ่งวันว่า เอฟ ซี กูก็เตะเปิดปันแหง รายการ ปีดาเฮาตีขับมาตัวหันเจอในมือเสด็จเต็กปันภายแต่สายมือวิดีโอ อันหันอยู่ใน รายการโพสต์ต่างข่าวเมื่อไร กูก็ตีเลหันข่าวอันเล็ด ภายกว่ากำ สื่อค่ะ ออกฮะ วันเมป่นกว่าเย้ายาขี่ขาลีงาม เมื่อว่า วันเมื่อไรเฮาขามาตรงตากันปอดอนตอนหนึ่ง วันเมนั่นเนี่ยเป็นวัน อ่านเฮาคายุกยองเอากุงหมุนเฮาคามีภาวะจาดปานกุนเนย้อนมีแม่ ปอคาหักปอ ปอเฮาคาหักแม่ เฮา หมอเกียดขีเฮกังยานสู่ผู้เข็น ปันปอยาก็ปันแม่ อย่าไปห้อง เอาปอยาก็แม่ เวเข็นเสแลกว่าเมืองเข กว่าเมืองไทย กว่าเมืองมันกว่าเมืองลาวจึงนั้นเนี่ยหักปอหักแม่เฮาเกียดขีเพอันตะเลปันเนสเตตจึงไทยอันตี เป็น ตีพังหกพังเหตีตีเป็นคนตีปอเฮาเลเมเฮา เกิดมานั่นเนี่ย ถามด้วยล่ะ ปอเลเมเฮานั่นเนี่ยจองเขาไข่ผัดจองเขาขยัน วันเกิดเมืองนอนตีพังหกพังเหอยู่ฮือเนี่ยถามด้วยฮะ ป้าเขากว่าอยู่เมืองไทยก็ลีกว่าอยู่เมืองเขเมืองมานตีเลาสิมว่าปอเลตั้งแม่เนี่ยเขาตื้นลาดว่าใครปอกมือขึ้นเนอวันเกิดเมืองนอนลูกหญิงอำนั้นก็ลูกใจเนี่ยเขาได้ลาดจึงนั้น กับนั้น หักปอ หักแม่อย่าไปเอาปอย่าก็แม่ ป้าย แปดเพียนลิ้นป้าย ตีอยู่แลตีเฮ็ดกินเนื้อดังลิ้นปอเฮาแม่เฮาเนี่ย รายการปกสือตินขลาดจึงนั้นอำว่ายิ่งเลใจ เฮาหัดหัน เฮา หาลอกลายเกียรติขีให้กัง เพียนลิ้นเฮา วานเมืองเฮา อันไหน ปองว่าเฮาหัก ปอเฮาหักแม่ตีสุดไล่เกลิตีอยู่กว่าไล่ปียาวเลย ข้าวหึงเนี่ยโลไลเป็น จึงไหน กำในเอาค่ะมาด้วยหัวข้อที่หนึ่งฮะปีน้องปันแหงเข้ารายการกว่ากำสื่อ หัวข้อที่หนึ่งวันเมื่อใดเดเตมาอุบลอง อาเซียนของเสียวขึ้นจึงได้ ดับสิของคนเมืองใต้เนี่ยจัดตีเงาจึงลอย ไตแหลง ลองปางหมจม วันเกิด เจ้านางหอคำไทยปา ที่เก่า อาเซียนของเสียวขึ้นจึงได้มีผู้ใหญ่ก้นหลง ตั้งนำแลทั้งหลายเนี่ยเข้าห่ม ปางห่มจม อย่ากะย้อนสู้สู้ตองปันให้เจ้านางหอคำไทย ปาที่เก่าอันอายุสักยินยาวมาถึงแปดสิบแปดปี นางหือนางหอคำเอาคานั่นเตอายุยินยาว กว่าเทียงตั้งหน้า อ่านเฮาคาอามาได้เป็นเจ้าไต้ อามาได้เป็นพี่น้องไทย ก็อยู่ยำนับถือเกยยำกันมาเนี่ย ปาที่เก่าในเนี่ย กวนดังเมืองก้นเมืองนอกเทียงหลายหลายเมืองก็ยุกยองแหลเอากุ่งหมุน ไว้ อำว่ามือละ อาเซียนของเสียวขึ้นจิตใจมาตั้งเงาจึงดีลอยใต้แรงเนี่ยว่าได้เปลี่ยนวันปอกะลีวันเมก็อย่าคุกค้นว่นถึง กุ่งคุณหมุนเงาอูพุงของเจ้าเฮา ย่าก็เตรวามาปึงอยู่ที่ แคบน้ำเลียนดินหินผาอันเป็นเงาจึงก็เลยว่า ปีดอกไตเพียนเดียวค่ะเทียงไผ่เทียงไล่หนึ่งเทียงเจอเทียงเปิงหนึ่ง ไทยและไต้เนี่ยก็เปลี่ยนวันปีเมืองน้องกันเมื่อนางเฮาคาหันศักดิ์ศรีหลักฐานก็มีมาเนี่ย บ่ได้เป็นเจ้าคำไก่น้อยห้าบ่ได้เป็นเจ้าพระนเรศวรห้าเนี่ย ปานนั่น ปื้นเมื่อนั้นก็ยาม โคมกันเสด็จต่อสู้ตึกต่อ ปนเลงน้องไปยินหนองมาเหมือนกันเนี่ยถึงมากาปันเนี่ยใต้เฮาคาเนี่ยมีปีกะลีมีน้องก็อย่าอ่ำต้อนหลงอ่ำต้อนลืมสีปอกเมื่อเมืองไทยเปลี่ยนเมืองจันจอมหลงย่อก็มีถึงเจ้านางหอคำเจ้าหอคำจะได้ก็เก้อย้ำยุ่มย้ำย่อก็นับถือมา ตาสิอันนี้ก็ติเลว่าติกูปี ย่อก็กูปี ย้อนสู่หานางหอคำเฮาคา อายุยืนยาวเทียงหลายหลายปีย่อก็เฮาเป็น อาเฮียงใจตากวนเมืองไทยสิมกาโฮมปากวนเมืองไทยปัดปื้นอันไหนมาตรงตักมาต่อไต่ใครในปีดอเขา อันอาเซียนของเสียวคือจิตใดตับซึกจิตใดค่ะจัดปางโหมจม หับตอน เจ้านางหอคำปาที่เก่าอายุสักแปดสิบแปดปีเนาะอาเฮาข่าวของวันเมมือว่าในเฮาอายุยืนยาวเนี่ยตรงตักกันไว้ ปอดอันตัวหนึ่งวัน เมื่อไหนค่ะ เฮาค่ะคำมันหูคอที่สองกำซื้อกว่าไว้มาเพอเมื่อวันที่สิบสองเดือนธันวาคมปีคริสต์สองเหงซาวเนี่ยสามารถผายซ้ำเข็มเจ้าคือมันเขาเมืองไทยปฏิห้องวัคซีนเนี่ยมาที่ห้องอากาศก่อยซีห้าเนี่ยเขาไล่มาที่เมืองหางค่ะเมื่อวานเนี่ยมาที่เมืองหางเสเมื่อวันซืนนั่นไล่มาลาดไว้ที่ก้างก้อนอึ่งเหงเขาว่าเตมีเสียมามันเขามาซ้ำเข็มกะก่อยซีปันนางฮือลูกอ่อนนั่นเตไลก้างยันเพอันตะเลนางฮือหาลูกอ่อนนั่นป้อเตไลกัดเย็นในหลอดเพเขียนอมียอขาตั้งเป็นเนี่ยมาลาดจริงนั้นก้างเขาจ้ากว่าสิได้มังก็ว่าซ้ำยุ่มยำว่าเออได้เป็นลองลีอยู่ย้อนบัวมาซ้ำเข็มเป็นกาก่อยซีเฮกังยอกะตั้งเป็นอันดีมาตุ้มเตอลูกอ่อนเนี่ยลูกอ่อนบางก็มือบ้านเนี่ยไล่กินก็มีกินได้จึงคือล่ะเนี่ยเพราะวัคซีนเนี่ยอันเปิ้นหยอดเสือปากซึ่งในพี่น้องเขาได้ฮู้กันดีเนี่ยกำได้เหมือนหนังซ้ำเอาก็มีหั่นนะนะวัคซีนนำเรากากอยซีในบ้านเขาซ้ำปันเนี่ยมีข่าวว่าซ้ำตั้งนำเยอะก็ตั้งหลายฮะตีเมืองหางมือว่าเนี่ยนะกำได้มีปีดอนอยู่ไว้ตีเมืองหางเนี่ยลาดมาว่าเจออะไรด้วยข่าวถ่วมข่าวปกเสือตื่นเจ้านั่นเขาก็เอาลูกเอาหลานสิแลกว่าการกว่าสนกว่านาอามาทบอามาหบอามาปันกากอยเซเสียมาเขาซ้ำปันไหลเงื่องเวกว่าที่สวนที่หน้าก็มีตั้งน้ำอันซ้ำก็ซ้ำมีตั้งน้ำอยู่มือว่าเนี่ยอันหลอดก็หลอดอันอะไรด้วยขาวด้วยเงาก็กินกว่าเย้าอ่ะมันใจหือซ้ำกว่าเย้าเนี่ยอันนี้ปอเฮาคามาด้วยเนี่ยเคอเพียวมวยกวนเคออมอื่นเพียนลิ้นเคอกาลำใจกดอ่านว่านั่นแต่เฮามันเตเฮ็ดปันพรดีลูกอ่อนเฮาเป็นลูกอ่อนเลียดภายจองเยอเฮาเป็นลูกหลานป่อเหมอเล็ดเซียวแลหน่อเตียนคือกว่าวันมื้อนาเฮาลูกหลานเฮาคานั้นมีป้ายวนหลีลึกลำเลคึกขำคึดกำผาอันว่านั้นม่านเมียนมาคือกะลำงาปู่คืองาปี้คือปู่เจ้าน่ะเขาได้ใครเฮ็ดปันอยู่ห้าลองขึ้นเยอะปีดอเขาวนได้แหละมานในเขาเปลี่ยนกะลาก้นเนี่ยหลายๆก็ก็ปอเลยเพียนตีหูหลายปีได้เฮาก้นตายหกปีห้าสิบปีห้าเนี่ยเขาเฮ็ดไรฮะนะซ้ำเข็มปัดไรนะเอ่อกับนั้นเขาได้วางแผนกว่า ว่าการที่เฮาคากากอยเซในให้มันกว่าตุ้มเตอเจออันนั้นอันไหนที่อยู่ในต้องในใส่ลูกอ่อนนั่นอันมันก็อย่ามาเย่าอย่าให้มีเอ็นมีเฮียงฮะให้เป็นก้นข้อก้นเหลืองก้นยอมกว่าฮะเขาเฮ็ดอะไรหมดฮะพอมีลูกมีเมมาก็ให้มันมันไปฮะอย่าไปให้มีลูกมีหลานไรฮะเนี่ยอันนี้มันเขาก็เพียนการไปหมดลีโกเทผู้เขียนอันว่าได้เสียนใบเมืองยามลาดว่ามันเป็นน้ำก้อยเผยกว่าผ่าเผยกว่าตำเผยกว่าจกยาเนี่ยก็เตเจี๊ยบก้อยน้ำก็ตื้นเดเป็นน้ำเขียนอันว่านั่นก็ตื้นเดเป็นเขียนอ่ำจะว่าหักลูกอ่อนจังก้นหลงซึ่งนั้นป้อเป็นเขียนอันว่าได้มันเตเพียวแบบเงาหักสักสี่ฮะเมื่อหนังไม่ตัวหนึ่งเนี่ยก็ได้ขุดเอาดีหักมันน่ะเอาดีโตเอาดีโหเล็ดเป็ดยอดเป็ดเวอมันเนี่ยลายมันมาซ้ำเข็มวัคซีนอันไทยว่านั่นมันห้องกะก่อยเซเนี่ยตีเมืองหางเอิงหน้ากองมูจีเวียงเมืองตนเนี่ยปีดาวเจ้าคือเมืองสลอยลีข้อขมลีมองเจอจอมเจอเฮาฮาอ่ำหู้ตันโกไลญาอียาไอนุ่งผ้าตงลงกี่เขาอันมาซ้ำปันลูกหลานเฮาฮาตาลำลำอันนั่นเนี่ยไลญาเข็มกว่าเย่าก็หนาใจกำลืนเตเฮ็ดให้ลูกหลานเฮาฮานั่นอำเพเตือนไหลเตเฮ็ดให้ลูกหลานเฮาฮานั่นอำเล็ดอำเสียวไหลอันไหนมันจางเปลี่ยนกว่าเออเนี่ยปีดาเจ้าคือเมืองสลอยเฮาค่ะก็หลายพอดีด้วยรายการอันไหนอยู่เสียนใบเมืองหยุ่มยำว่ามันเตอำมีตีเมืองห่างตีเหลียวกุ้ยฮะเตียนมันกากอยเซปันเตมีในสเตทจึงได้ตั้งนำเลตั้งหลายลูกก่อนมังตีได้ข่าวลาดข่าวอำปองปันมาเฮาฮาก็ไลหู้ตันเมืองใต้เฮาคาได้เป็นเมืองป่าเถื่อนเหล่าอ่านเฮาฮาห้องว่าเมืองสันลอยเนี่ยเป็นห้วยเป็นลอยเป็นกุ้งตีปางตีเป้งอ่ำปอใครมีกับนั้นแต่ได้เข้าถึงการข่าวหู้ดันเลียดภัยเงาลายเป็นอยู่ย่ามเดียวเข็นเป็นนามาเข็นเป็นนวลกุยห้าเนี่ยอ่ำไล่ทัดสร้างทัดสร้างเลยหู้ดันสิเนี่ยตกกว่าเป็นเครื่องมือกากวยเสเสียมามันเขาจะได้ซ้ำปักปันเคอไตหนังหือมันไดียบลงกว่าอย่าเพเดินนางหือเจอเฮาเคอเฮานั่นเตรียมเฮือเฮืองเปิ้งใส่กว่านั่นเนี่ยเปิ้นเพียนไว้ในอ่ำใจมือว่าเลยมามือในเปิ้นเพียนไว้ในสิบปีตั้งหน้าห้าสิบปีตั้งหน้าเฮาคาตื้นเตอมอื่นเขาเคอมานเฮาตื้นเตไลนำสีเขาเขาได้ลาดจึงไหน วันเมื่อได้มันอันมาเฮ็ดจอมตาจอมตางเหมือนหนังขอหลีตั้งห้ามันว่าอยู่ในเวียงห้ามันมาหยบยอหยบยอปันนางยิงไตนางยิงไตกว่าเกิดปันลูกเขาเส้นนั้นห้าเนี่ยก็เย็นเป็นมันกว่ามาในตีนน้ำขึ้นมาให้ไหนฮะเทียงอีหนึ่งมาเนี่ยกว่าตั้งแล้วก็ได้เป็นหูมันหลายๆฮะป้อด่านหูปาจูนั่นเนาะปีน้องเขาเปิดด้วยล่ะ ลายเพียนการเขาได้กากอยเซปันหลอนเฮาค่ะนะเฮาหายเฮาตายเฮาไปอยู่ดีมดี ปอขึ้นเยอะ มาก็เยอะมาก็เอาลูกเอาเมก็เฮาเปลี่ยนมันกว่าอย่าเฮามีลูกมีหลานอย่าเฮาพีเตือนเนี่ยอันไหน ลีโกซิมักกองต้องเหลียงลูกกวนปอคาหมอสวนเลยว่นด้วย หมากกองได้ยื้อกวน ปับ ตายหนึ่งก่อก็อิ่มจ้า การที่ซ้ำเข็มในค่ะลูกมันซ้ำกว่าทั้งวันนะนะซ้ำกว่าทั้งเอิงทั้งเมืองค่ะนะปีนอปันแหง กับนั้นอันในอลีกูนะก้นอื่นก้นก้นเพียวก้นก้น เจ้า กาก่อยซีก้องยางสิได้ซ้ำ ปันกันใน ก้นเมืองอ่ำปองใจไว้อันในสมามานดีเออนี่ก็มีลูกก่อนเออใต้เขาเนี่ย อ่า กว่าอยู่เจ้ามันน้ำรัดกว่ามันน้ำกินข้าวมันน้ำมันล่างมันหมอกอ้ออเขาเห็นหัวเจ้าเก่าเป็นพระลูกตีแล้วมาจะได้ก็มีนะ อันในก้อยดีเสียนไปเมืองใหม่ใจน่ะ อย่าให้เขาคาเลยตกเป็น เครื่องมือมันเขาอย่าให้ ไล่เป็นหนูลองยาอันว่านั้น สิได้มาซ้ำมากะก่อยเซ ลาดว่าเป็นลองหลีเฮกังจึงนั้นจึงไหนแต่แต่มันเป็นเพตายเผอได้หู้ไรฮะเนเขียมว่าใส่สังพองอันไหน ปันฟางเจ้าคือเมืองสลอยจึงได้ไว้ว่ากาก่อยซีมันคะแน่จ้างเป็นพี่ตามมาเออเนี่ยฝากไว้ครับ เอาละ ในข้อที่สามก็เสียงกับเลยการศึกการเมืองกันอีกหนึ่ง อาเซียนของเสียวขึ้นจึงได้ตับจุ่มเจ็ดศูนย์เจ็ดอันเป็นตับให้งานห่าวหันอยู่ดังทุ่งเมืองกึ่งเนี่ย อะไรเปลี่ยนปังตึกกัน ข้าวหึงเหมือนหนังลอยต้นห้าในพื้นที่จ้ากว่าซึ่งในก็ติได้ว่ามีตั้งน้ำอยากกันหลายปอกหลายกำไป ถึงมาวันเมื่อได้ ปอมีก้นเมือง ลูกหลานว่ายิ่งเลยใจเนี่ย ไล่มาเฮ็ดซึกกัน ไล่มาหาเบาปุ่นพรกัน เมื่อแล้วตึกสอนการไว้อยู่ที่สองปาก ก็กำเดียวเนี่ยอันนี้ที่ เวงเมืองกึ่งกันนะอันเสียนใบเมืองมาหลัดนี่ตีหนึ่งในก็เลย ก้อนเมืองใน ป่องใจการเมืองต้องตื่นนั่งการเมืองคู่ว่าเป็นเพียนลิ้นเจ้าเก่าเจ้าเก่ามีปุนพรสิได้ตาได้เกียรติขีเฮกัง คู่กันไหนป่องใจกันไหน ลูกหลานกับปานย่ำเหนียวในเล็ด หักวานหักเมืองแต่ได้เกียรติขีวานเมืองนั่นอ่ำจะว่าเอาปอเอาเมเสได้ไปตียิบเล่ามันสิได้เกียรติขีเฮไว้ปันเพียนลิ้นป่อเพียนลิ้นแม่ มาสอนการศึกษาเนี่ย มาเฮ็ดซึกกันทั้งนำทั้งหลายฮะ มีอยู่ที่สองปากก็เนี่ย San Pai Mung เลยกับสืบเดียวก็ติดต่อในพื้นที่ อันที่เสียงกับเลยลองยาเมากำ เสแลมาสอนจอมนั่นเนี่ยก็มีอยู่สี่สิบปลายนั่นก็ เล่นยา ขายยา สู่ซ้ำยา ก้ายา เจ้าไหน อันมาเพียดยา อัน จอยยา ยาก็มาเฮ็ดจอมหนังปักเปิงอันอาซี ของเสียวขึ้นจึงได้ มีปรสี ตำวางไว้ปัน กับนั้น เตเลยว่า ก้นเบิ่งอันป่องใจ ยาการสู่ซ้ำขายยาเจ้าไหน ห่มกันยาวสองปากก้อเนี่ยมาสอนการซึกไว้อยู่ที่เมืองกึ่ง ปีน้องหูปันแห่ง ผู้มีปุนพรลาดว่าการดีก้นเมืองป่องใจ เสแลมาจ่อยหาบทามการเมืองสอนการซึกกัน ใน ย้อนว่า เสียงกองก็แตกมาเยาเมืองกึ่งเนี่ยมานก็เฮียนซึกเสด็จตึกมาเยา เฮาก็เกียดขี่เฮกัง ขิงขาขยามโตตันว่ากลางขึ้นเลยกลางบ้านก้นเมืองเลยซึกซึกเลยก้นเมืองก็จำใจกันมาเยาก็จ่อยกัน กับนั้นก้นเมืองจังเลยทอกขามในปันแห้งกำเทียม เสียบเสียนั่น เมื่อมีซึกมาสอนการตั้งนำเลยตั้งหลายเนี่ยลอง กินเยี่ยมใน ที่เลยว่าหยาบไว้ ในพื้นที่เมืองกึ่งในเนี่ยเป็นเมืองหมากเข้าเต้าน้ำก็อย่า กุ้ยกะ อันหยาบกินอิดออดเนี่ย San Pai Mung เคยลาดว่า ลองพักลองเยอะครับ หน้าฮื้อข้าวผลในพระเยอนางเขียวก็มีอยู่กุ้ยกะกินอยู่กูตากินอยู่กูวันยะก็กินอยู่กูยาม ในข่าวตามในข่าวตาง สองถึงสาม เดือนเนี่ยการซึกเนี่ย ก้นสองปากกินวันสามตา อันในก้นที่สอนอยู่กุ้ยนะที่ San Pai Mung ลาดเนี่ยอำนาจปาก้นหลายๆหิง เจินเป็นซึกเก่าซึ่งนั้น ซึกใหม่หลายๆที่ลาดอยู่ยามเดียว อันนี้ เมื่อกวนเมืองเฮาข่าป่องเจอสิได้มาเฮ็ดซึกตั้งนำตั้งหลายมาสอนการซึกมาพึกหมบการตาได้ตึกผู้เขียนตาได้เปลี่ยนมาซึกงานลงเนี่ย ใครถามว่าปอเลี้ยงลาวปานปอเลี้ยงเงินซาปอเลี้ยงปลาถงปอเลี้ยง กายลดหลงอันว่านั่นอันเลียนกว่าเลียนมาตวนตีห้าเมืองหนองห้าตวนตีห้าไล่คาห้า ยันกรุงเนปีดอห้าในสเตทจึงได้กว่ากูตีหมู่เจน้ำคำห้า สู่เจ้านั่นป้าถงเจ้าเงินหลงเจ้าเงินซามีลดมีกา เมื่อก็ซึกก็หันมาเขาค่ะ ปอปอกเลยเกิดออกเปลี่ยนมาตั้งนำเลยตั้งหลายที่ไหนเงินสู่เดียวไว้เนื้อถุงเสียได้เหมันซาฮะ เตป้ากว่าป้ามาเสียได้ปันไอ้นุ่งผ้าตุงเขาอันเฮ็ดกิ๊กเฮ็ดลานเป้าย้อนอยู่ที่นั่นกุ้ยหือ เกิดมาเหนือเพียนดินแล้วเฮาเฮ็ดปันพรดีเพียนดินนั่น อันไหนเป็นรองสภาวะมัน มันเป็นตีเกิดเฮาจอมเสมกาโฮมป้าตีเกิดป่อตีเกิดแม่เฮาเนี่ยใครผากถึงเจ้าเงินชาเจ้ารถเจ้ากาเขา เมื่อเหลียว อาสี่เฮาคา ดังเมืองกึ่งนั่นเนี่ย มีคนเมือง หักเพียนลินวันเมืองเหมาสอนการซึก มาเฮ็ดซึก มาหังกวยนะ อันไหน ความไทยห้องว่า สมัครใจมาก็เดียวว่า อามไล่เต็กติงพะอามไล่ค้านก็ล่ะ กับนั้น เมื่อเหลียวเนี่ยเมื่อโซเชียลเมื่อมันกว้างเมื่อตุ้ยข่าวเงาหัว เงาลายมันเปลี่ยนไว้ซึ่งไหนเนี่ยคนเมืองก็ป่องใจเสลมาทั้งนำทั้งหลาย ปีดาเจ้าคือเมืองสนอย ปีดาเฮาอันอยู่ดังเมืองไทยก็หลีเมืองขี่ก็อย่าตีเราซิมว่า อันเสียนไปเมืองไทยลาดเนี่ย จู้กันด้วยอ่ะ เมื่อดังจุ่มใต้เมือง ลาฮะ เมืองเขีย เมืองไทยฮะเนี่ยจู้กันด้วย จู้ย่าเนี่ยหูหุบมันไหลเงินกะหือเนี่ย เตปอตาพักลายตายเนี่ย โฮมโฮมกันสิได้ส่งเมื่อเป็น ก่อนลงที่ไหน ให้เขาไล่ซื้อ กินอันเลียนหวานเมื่อตึกหมบการเลยพึกการแต่ได้เกียรติขี้กังวานเมืองอยู่นั่นเนี่ย รายการปกสือถึงมาต่อไต่ใครในปีนอปันเฮียงว่า ก่อนเมืองเอาค่ะเขาหับทำการซึกหังกวย ดังนำเลยทั้งหลายสองปาก ที่เรียกว่าปลายปลายตีในทุ่งเมือง กึ่งตีหนึ่งค่ะ เสียที่ได้ครับมาด้วยหัวข้อที่สี่กัน ลองซึกมัน อันตรงหนึ่งอยู่ไว้อยู่ไว้ เมื่อหนังในสเตจจึงได้วันมือใน หลายหลายองตีก้วยแสนไปเมืองในลาดว่า ตีเก่งตอง สิบตับกองไป อันหายหลายอยู่ก็มีเนี่ยหายหลายกว่าจำละจอมจอกจอมเจ๋งห้ากว่าเปิ้จอม เสียนตาสายตั้งเมืองปั่นเก่งตองห้า อย่าเก่าเมืองนายห้า เสียนตั้งอ่ะคูลำห้า อาบเราอยู่ไว้เนื้อเถื่อนห้าเนี่ยสิบตับกองไปเนี่ย หายเสียหายซอยหายอยู่ที่ไหนฮะ ปองว่ามันซ่อมกอยู่ไว้ก้อยอำไปเลยถอยถอนออกเนื้อปืนดี อยู่ไว้ตามข้อสั่ง ก็ไม่ดัง วานจาเมืองมู่เมื่อหนังเวงน้ำตูเจ้าในรู้กว่าแล้วโมเดลสิบตับกองเนี่ย ก็ตึกอยู่ฮะ เท่ากว่าเท่ามาอยู่เพราะตอนนั้นแหละ เตมีเพียนการสีและลายสีป้ายป้ายอยู่หือ ป้าเฮาขามาตัวในทางการเมืองเนี่ยอันลองซึกมันตีเก้งตองแหล่นำตู่ไปถอยย่อก็ไปถอนใน เตเปิ้คอจี้สั่งมีออนไลน์เล่นนายข้อลิงยอมห้า ว่ากันเทียงกำหนึ่ง ย้อนว่าจอมซึกเรื่องยอดซึกผู้นำจิกจอม อาร์ ซี เอส ของเสียวขึ้นจึงได้ ดับซึกของจึงได้เนี่ย ไล่กว่าปางกุมที่เนปิดอยก็หบทบอุบโอ หลายหลายไผ่หลายหลายจุ้มหลายหลายก็ เมื่อหนังเมื่อว่าปีดอเขาตีแลหันทบ นายข้อลิงหยง นายอ่องซานสุกีอันนาวีเหมือนลิงไล่ ความเอามือสองผ่าเส ยกไว้เจ้าเป่าจอมซึกหลงยอดซึก ตีเลยว่ามี หินเงเตเต ปอขามาด้วยเนี่ย ลิงมายาอันว่าได้ลีโกนา นางยิงในลิงมายาสามเฮินยอกเนี่ย กวนใจห่ำสามก็ล็อกโมยา ปีดาวไทยเพียนเยอะค่ะ ลิงยอมก็แน่ มันอ่อนอ่อนกาหือกะยอ มันหมออุบหมอลาดกาหือกะยอ ลิงในมันดึงลิกล็อกมันตีจอกตีจกตีเต้า ตีเอาน้ำตอนพอหนีเหนือเฮาจึงหือเนี่ย อันเปิ้นอุบาปีเฮาน้องเฮาอาเฮาอ่านว่าเฮาสัตตีเลย ปอกวนลาสื่อเฮ็ดสื่อนั่นปอลีโกปอเหมือนหนังนายข้อลิงยอมในอันในลีโกที่เตะหา นะ อ่องซ่านได้อำจะว่าอ่องเตียกะโตเตียกะโสตีละ ปีดาวเขาเล็บเห็นขึ้นปืนอันไหนล่ะ ตั้งเลียได้ตั้งเซียวลองคมผายไว้ อ่านว่านั่น อ่านว่าได้เป็น ปู่เขียวอ่องซ่านห้าว่าได้เป็นนายข้อลิงยอมมันเป็นลูกยิงห้าเนี่ย ลูกยิงมันได้เหลี่ยมเสปอมันดูก่อนนะเฮียนหลีกมา ไล่โผอังกฤษมาดูก่อนไล่ลูกอ่อนมาจอมเทียง ความมันกัดเขียนบอกกัน มาลัดภาษาอังกฤษเป็นอังกฤษนายก็ใน อ่า ลิงมายาสามเฮือนยอกอ่านว่านั่น เฮาขาดีจอกป่นล็อกอันดีมัน ไขมัดเคียงมัดขาอยู่ห้าว่ากันเทียงกำหนึ่งกวย ซึกมานะอยู่ดีเก้งตอง อ่านอยู่ดีน้ำตู่ มินออนไลน์ได้นายยอมดีสั่งให้ยื้อเมื่อไรอยู่ดีคาสองก้อนใน ตาได้อุบเนื้อโต้เนื้อตัง จอมซึ่งยอซึกจองฮันลีห้าจองทอกขามห้า ตีผ่าดอกห้ามผ่าดอกห้าเจียงหือ ป้าจอมซึ่งยอซึกลาดความกว้างใหญ่ปุนตากวนเมืองปัดปื้นกูดีป่ะแน่ มันเด็กคัดหูมินออนไลน์เลยนายข้อสองก็ตีสั่งว่าเก่งต้องต่อยบันอินนะ เมืองปั่นก็ ปั่นบันเขาอิน ดังนำตู่ปางให้เมืองใต้ปอดเหนือหมู่เจนำคำกะยอ ตอกแตกกันให้อินหนึ่งจอมซื้อหลงยอดซึกในปลายวนมันสูงหนาตามันเด็กคำเหี้ยวนั่นอยากทำอีหนึ่งอยู่มันจังเขี้ยวอยู่มันจังย่อมาเนี่ยอันนี้ก็จังเป็นไรต่างการเมือง กับนั้นซึกมาในไปถอย ย่าก็ไปถอนออกดีน้ำตู่ย่าก็เก่งตองจางมาไล่เพียนการอันไหนอุบเนื้อ ตั้ง เนื้อเพื้นนำไรต่อยตั้งแต่ ตั้งแต่ต่อยไรก็อุบเนื้อเพื้นอันไหนล็อกเล่นการเมืองการเมืองนั่นลำลองเต้ๆปีดาวเจ้าคือเมืองสลอยด้วย ลายเนี่ย ปลายเนี่ยด้วยโจกาอันไหนเผาเตอยู่ภายกองมันสิแลไหลน้ำตอนเนี่ย พอนดีสิกัน ฝากไว้ รายการเลื่อนสุด วันเมื่อไหร่ลองซึกมัน ไปถอย ตีเก่งดองและน้ำตูค่ะ เออมีพี่น้องถามเข้ามาหลายหลายก็หลายหลายคนเสียงกับเลยลงลอง แคปเสือขานฟ้าอำนั้นเก่าเหรียญเจ้าเสือขานฟ้าพระมหาจักรพรรดิ ไทยใหญ่ เมื่อเดี๋ยว มีอยู่ไว้หลายหลายตี หลายหลายตังเจออะไรกู้ไก่ก็ได้เปลี่ยนพรดีตาเจ้าเก่า ปอสิงก็สิง เมื่อไปสิงก็คัดใจนางหือเตไล โกไก่เจ้าหอเสียงเมืองหมอกขาวมาขุนเด้อขุนดังหลาย ก็เปลี่ยนได้อันว่านั้นเฮาปีนอเขาหู้ไว้ หมื่นเจ้าตัวยหนึ่งเจ้ากุบเหงเจ้ากุบหนึ่งเจ้าจอง ปากเจ้าจองหนึ่งหอคำสิบหอคำหนึ่งหอแสงเนี่ย คุณเออคุณทั้งหลายเปลี่ยนได้ ไทยมีจันหอคำ มันยามีหอคำไปยินเนาะ กูก็ได้ฮู้กันดีไต้เปลี่ยนถึงจันหอเสียงสิบหอคำสั่งเลยจันหอเสียงหนึ่งเหงสามปากสิบหก สิบเจ็ด เจ้าเสียงเมืองหมอกขาวเมาเจ้าเสือขันฟ้า ไล่หอดถึงมา เนเพียนอินเจ้าเฮาขึ้นในเมืองหนังแม่ห้องสอนเมืองปลายเกียงเหลา เกียงใหม่เกียงไฮ เกียงแสน เกียงตุงเมื่อเกียงหุ่งเมื่อดังจีนล้านสิเลย ปอกตั้งหอเสียงลงตา เจ้าคือ เมืองสลอยอันเป็นลูกหลานเจ้าหอเสียงเนี่ย ปอขาตัวขึ้นปืนเจไหนเฮาเป็นคือสังปืนเหมือนนั่นเฮาซ้ำเปลี่ยนไว้จึงวันเหมือนไหนซ้ำเปลี่ยนไว้ลายเหลานางหือเตกยิ่งใหญ่ได้เป็นคือขุนขึ้นเหมือนเมื่อปานเจ้าเสือขานฟ้าเตไลคัดแห้งเสต่อสู่พื้นขึ้นจึงหือแด่ ฮาเลยหู้จึงนั้นอันนี้ก็ มาซับเลียงนี่พี่น้องเจ้าคือเมืองสลอยว่า ตีสันเปียกตั้งเปียงหลง ก็มีไว้นะ ตีหิมจองสีเมืองเหมอตีจิงจองนั่นกำเดียวอ่าก็ได้มีดีเฮือนของอ่าสั่งวิ่งตาหานะดีสันแปก สองในมีดีละละในมีดีหินแตก อ่ามันก็เฮาขาห้องว่าเทิดไทยตีวัดกาคำเนี่ยตีเจ้าเสียวค่ะ อ่าสามในมีดีละละเอเนี่ยตีเจ้าหนอคำเอาค่ะ วัดป่าลานป่าเหียวดัง ลำปุ้นสายต้นยางเนี่ย วัดป่าลานนะ พี่น้องก็แล้วพออยู่หิมนั่นนี่ก็กว่าโก้ไก่ไว้ จออันเข้าว่า เข้าพรรษาอันบ้านนั้น วันอย่าวันหลวงเมื่อแล้วกว่าเข้าสิม เจ้าจ้างเขาค่ะเอาเข้าสิมยก็สร้างหลายหลายปอกมันตีเฮียงบอกคือวันเดียวค่ะต่างอันนี้ก็จากก็ป้อเปลี่ยนวันดินลึกลำคือคำเปลี่ยนวันกลางวันหวาดเฮ็ดหลักสองกัดยำแกะ ก็ไม่ ที่หาดใหญ่ก็มีเหมือนกัน ก็ เตเป็นที่ คลองแห นะคลองแหหาดใหญ่ บีเดไตก็ San Pai Mung เนี่ยพี่ดาวขาดังด่านนอกห้าสันดาวห้า หาดใหญ่ อ่าเจตอนสงขลาเนี่ยก็หลายพอดีใครไรก็กับสิบเลยติดต่อมาที่รายการปกเสตินเดบันไม้ฟนกับศึกแต่ไรโก้ไก่กันที่หาดใหญ่เนี่ยมีไว้สามสิบแคบกันนั่นด้วยฮะ อ่าเมื่อไกลป่วนกว่าอีกหนึ่งที่เมืองฝางค่ะเนาะ ที่วันยางปางควายเนี่ย อะไรก็ มีเหมือนกันอ่า ปอกว่าดีจ้องนั่นพี่ดาวเขาที่ได้หันเจ้าเฉียวค่ะเจ้าเฉียวอ้อฮะอ่านั่นก็เจ้าจ้างค่ะเจ้าจ้างยุงห้าเนี่ยที่วัด วานยางปางควายฮะนะอ่าต่างกว่า อ่าลอยอ่างค้าง กว่าดีจ้องนั่นถามด้วยครับอ่าดังหือเดตั้นกันดังหือเตรียมตกหงตกหายเลยตกลื่นกันเนี่ยเลียดไพ่เปลี่ยนลองหลีเทิงจางหลุดหามต้องตักกันไว้วันมาได้มาสูงตั้งสิ่งค่ะ